เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาคำนวณสูตรตัวเลขในตำแหน่งหลักสิบล่างกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นสูตรระยะสั้นนะครับเพิ่ง เข้ามาสามงวดนะครับเพิ่งเข้ามาสามงวดเป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียวให้หลักสิบล่างตัวเดียว แล้วก็ไปเทียบกับสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับซึ่งมันได้ ตัวเลขที่ตรงกันกับสูตรตัวเลขในตำแหน่งหลักสิบล่างสูตรนี้นะครับเลขวิ่ง กับสูตรหลักสิบล่างมันตรงกันคนละสูตรแต่มาได้เลขตัวเดียวกันเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าได้เลขตัวไหนนะครับ หลักสิบล่างงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้เลขเจ็ดก็ออกไปที่เจ็ดเก้า ครับก่อนอื่นก่อนมาคิดสูตรเราก็มาเตือนกันก่อนว่า สูตรแต่ละสูตรนะครับมันก็มีถูกมีผิด มันไม่มีสูตรไหนที่จะสามารถถูกได้ตลอดไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม สมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับใช้เป็นเพียงแค่ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับส่วนตัวเราเองนะครับเราก็ไม่รู้ว่า สูตรนี้จะถูกได้หรือเปล่านะครับถ้าชอบก็นำไปเป็นแนวทางกันได้ถ้าตัวเลขไม่ตรงใจไม่ถูกใจก็สามารถมองผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรก็มีเยอะแยะมากมายนะครับท่านชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นเลย ก็มาคำนวณกันดีกว่านะครับ คำนวณหลักสิบล่างตัวเดียว อ่าสิบล่าง หนึ่งตัว นะครับก็เป็นสูตรระยะสั้นสามงวด เราเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดวันที่สิบหก เดือนอมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สูตรนี้เราจะใช้ตัวเลขหลักพันคูณสามเราก็มาดูหลักพันก่อนว่าออกอะไรนะครับ หลักพันออกเลขสาม เรานำเลขสามตัวนี้คูณสาม สาม สาม เก้า แล้วก็นำเก้าบวกเลขคงที่เลขคงที่ของเราก็จะเป็นเลขแปด เลขแปดนะครับเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เราก็ได้เลขวิ่งมาแล้วตัวนี้ได้เลขเจ็ดให้อยู่ในตำแหน่งหลักสิบล่าง สองตัวล่างออก เจ็ดแปด สองตัวล่างออกเจ็ดแปดนะครับงวดนี้ก็ได้ตัวนี้เลยเลขเจ็ด หลักสิบล่าง ต่อไป หนึ่งเดือนเมษายน หลักพันออกเลขเจ็ด นำมาคูณสามนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็นำหนึ่งมาบวกแปด หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับแปดเป็นเลขคงที่ของเราใช้ทุกงวดเลย ได้เลขวิ่งเลขเก้านะครับออก เก้าศูนย์ อันนี้ก็ดูไว้เล่นๆนะครับเผื่อมันจะเข้าได้เป็นงวดที่สี่ เราก็ไม่รู้ว่า จะมาได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมานั่งลุ้นกัน ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนเมษายน หลักพันเลขสาม สาม สาม เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดอีกแล้วนะครับออก เจ็ดเก้า งวดที่ผ่านมาออกเจ็ดเก้า ก็เข้าเลขเจ็ด หลักสิบล่างสามงวดนะครับเข้าแบบนี้เลย หลักสิบล่างทุกงวดนะครับเจ็ดเข้าเลขเจ็ดเลขเก้าเข้าเลขเก้าเลขเจ็ดเข้าเลขเจ็ดหลักสิบล่าง ต่อไปงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคม หลักพันก็เป็นเลขสามเหมือนเดิมนะครับสามคูณสามได้เก้า เก้าบวกแปดก็ได้สิบเจ็ดนะครับก็แปลกมากนะครับได้เลขเจ็ดอีกแล้วจะมาหรือเปล่าเลขเจ็ดในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับตั้งแต่งวด อ่าตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่งเดือนมีนาคมแล้วนะครับหลักสิบล่างได้เลขเจ็ดออกเลขเจ็ดออกเลขเจ็ดนะครับแล้วก็สิบหกเดือนมีนาคมออกเลขเจ็ดเลขเก้าเลขเจ็ด ต่อไปเลขเจ็ดอีกนะครับสูตรนี้ทำได้เลขเจ็ดอีกจะมาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับถ้าท่านชอบก็จัดไปได้เลยนะครับเจ็ดอะไรก็ว่ากัน ก็ว่ากันไปนะครับว่าเจ็ดอะไรอีก เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ไปไหนเลย ครับ ก็ได้เลขเจ็ดนะครับสูตรนี้ได้เลขเจ็ดต่อไปเราก็ไปดูเลขวิ่งตัวเดียวกันนะครับว่ามันได้เลขเจ็ดเหมือนกันแต่ว่าวิธีการคำนวณคนละวิธีกันมาดูกันดีกว่านะครับ วิ่ง หนึ่งตัว วิ่งหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นวิ่งล่างหนึ่งตัว ก็เริ่มตั้งแต่ งวดวันที่ สิบหก เดือนมีนาคมเหมือนกัน สูตรเลขวิ่งสูตรนี้นะครับใช้หลักหน่วยบนคูณสี่ หลักหน่วยบนคูณสี่ หลักหน่วยบนนะครับเลข หลักหน่วยคูณสี่ นะครับหลักหน่วยบนก็คือเลขสาม เรานำมาคูณสี่ สาม สี่ได้สิบสองก็นำสองมาตั้ง แล้วก็นำสองตัวนี้บวกเลขคงที่ก็คือเลขห้า เลขห้าเห็นไหมครับว่ามันคนละสูตรกัน บวกกันได้เท่ากับเจ็ด ได้เลขเจ็ดออก เจ็ดแปด ก็ เข้าเลข เจ็ด หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างของเราก็ได้เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับนี้ก็เลขเจ็ดตรงกันในงวดนี้ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนเมษายน หน่วยบนนะครับออกเลขหก หก สี่ ยี่สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้านะครับหลักสิบล่างของเรางวดนี้ก็เลขเก้าเลขวิ่งสูตรนี้ก็เลขเก้าอีกนะครับก็ตรงกันอีก ออก เก้าศูนย์ เข้าเลขเก้าหลักสิบล่าง ต่อไปก็เป็นงวดวันที่สิบหกเดือนเมษายน หลักหน่วยหน่วยบนนะครับก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ สี่บวกห้า ได้เก้านะครับก็ได้เก้า สูตรหลักสิบล่างของเราได้เจ็ดเนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วนะครับก็ออก อืมออกเจ็ดเก้านะครับก็เข้า ถ้าเรานำสองสูตรมาเทียบกัน ของในงวดวันที่ สิบหกเดือนเมษายนก็สูตรนี้ได้เก้าเลขวิ่งตัวเดียว หลักสิบล่างได้เจ็ดก็จะได้เจ็ดเก้านะครับก็ได้ครบสองตัวไป ต่อไปงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคม หลักหน่วยบนเลขแปดนะครับแปดสี่ แปดสี่สามสิบสอง สองบวกห้าได้เจ็ดครับนี่เลยนะครับก็ได้ตรงกันแบบนี้ไม่รู้ว่าจะมาได้ไหมแต่ว่าสองสูตรนี้มันได้ตรงกันนะครับได้ตรงกันที่เลขเจ็ดมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับแปลกนะครับตรงกันที่เลขเจ็ดพอดี ซึ่งสูตรที่เราใช้ก็คนละสูตรกัน สูตรหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง สิบล่าง เท่ากับ สิบล่างนะครับสูตรที่เราใช้ เอ่อเราใช้หลักพัน คูณสาม คูณกันได้คำตอบมานำคำตอบมาบวกแปด นะครับบวกแปดแล้วได้เลขวิ่งนะครับอันนี้ได้วิ่งเลยอันนี้ก็คือสูตรหลักสิบล่างของเราตัวเดียว แล้วก็สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับนำสูตรไปคำนวณกันดูได้เลยนะครับ วิ่ง ตัวเดียว เท่ากับ ใช้หลักหน่วยบน หน่วย บน คูณสี่ คูณกันได้คำตอบมา นำตอบที่ได้มาบวกห้าซึ่งเป็นเลขคงที่ก็จะได้เท่ากับวิ่งเห็นไหมครับว่ามันคนละสูตรกัน คนละสูตรกันเลยแต่ว่าได้ตัวเลขออกมาแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เราไม่รู้นะครับว่าจะมาได้หรือเปล่าแล้วแต่ท่านเลยจะเอาไปเป็นแนวทางแบบไหนนะครับ ได้เลขเจ็ด ถ้าใครเชื่อมั่นว่าจะมาได้เป็นงวดที่สี่ เจ็ดกับอะไรก็หาหลักหน่วยล่างมาใส่นะครับหาหลักหน่วยล่างมาใส่ ได้เจ็ด เจ็ดจะมาอีกหรือเปล่ามาลุ้นกัน อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกว่าสูตรทุกสูตรมันมีถูกมีผิดถึงแม้ว่าท่านจะเห็นว่ามันซ้ำกันแบบนี้แต่ว่ามันอาจจะผิดหมดทั้งสองสูตรก็เป็นไปได้นะครับไม่มีใครรู้ว่าผลสลากจะออกอะไรครับก็มารอลุ้นกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยใช้เป็นเพียงแค่ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใครที่ชอบใครที่ถูกใจสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นสูตรต่อต่อไปให้เราด้วยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ